ฝันเห็นการฟ้อนรำหรือฝันเห็นคนอื่นฟ้อนรำ ทำนายฝันว่า คุณมีโอกาสได้ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นการฟ้อนรำหรือฝันเห็นคนอื่นฟ้อนรำ ทำนายฝันว่า คุณมีโอกาสได้โยกย้ายตำแหน่งหรือย้ายที่ทำงานหรือโยกย้ายบ้าน มีเกณฑ์เพศตรงข้ามหรือคนรักจะพาโชคลาภทางการเงินมาให้ ดูดวงด้านความรัก คนโสดคงต้องใช้เวลาไปอีกสักระยะ ช่วงนี้ทำตัวชิลๆพักผ่อนหย่อนใจให้สบายไปก่อน คนมีคู่คนรักของคุณจะนำพาโชคลาภทางการเงินมาให้ แต่ให้ระวังเรื่องการมีปัญหาการมีคนใหม่เข้ามา แต่ให้คุณเชื่อมั่นในกันและกันแล้วความสุขจะเกิดขึ้น ดูดวงด้านการงานการเงิน การทำงานอาจจะติดขัดบ้างในช่วงนี้ ยังแก้ไขไม่ได้ต้องใช้เวลาอีกสักระยะอดทนเข้าไว้ การทำธุรกิจต้องปรับกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้ามากขึ้น อย่าไว้ใจใครในที่ทำงานเป็นอันขาด เลขนำโชค 1 2 9 3 4 3 8 9 4 2 9 8 2 8 4 3เพื่อนๆเคยฝันเห็นการฟ้อนรำหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ